ในสังคมปัจจุบันยังยังมีมุมมองเชิงลบมากกว่าเชิงบวกยังมองคนพิการทางจิตว่าเขาทำไม่ได้ เขาไม่ใช่คนที่จะอยู่ร่วมด้วยได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเข้มมณฑลกับช่วงคนละไม้คนละมือครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยวันนี้ผมนั่งอยู่ที่บริเวณโซฟานะครับซึ่งเป็นงานฝีมือของผู้ที่เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับเขาสามารถทำงานฝีมือแบบนี้ได้คุยถึงเรื่องราวของการทำงานงานฝีมือต่างๆรวมไปถึงสิทธิต่างๆในการทำงานเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์แล้วก็ผู้ที่ดูแลผู้บกพร่องทางจิตวันนี้กันครับ คุณผู้ชมครับคนละไม้คนละมือในวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เจอเจอกับผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งซึ่งท่านนี้เคยมีโอกาสได้คุยกันหลากหลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาพูดคุยอีกหนึ่งรอบซึ่งประเด็นที่จะพูดวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ที่บกพร่องทางจิตให้เขาได้มีงานทำมีอาชีพมีรายได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวหลายครอบครัวเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์นุจรีไคร้สุวรรณนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันการทำงานของผู้ที่บกพร่องทางจิตตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบเยอะเนาะเพราะว่า
อืม
ในสังคมปัจจุบันยังยังมีมุมมองเชิงลบมากกว่าเชิงบวกเราทำงานกับคนพิการทางจิตเนี่ยเดิมเราอาจจะเข้ามาเพราะความสงสารเขาเนาะแต่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าสงสารไม่ได้ช่วยเขาดีขึ้นแต่ต้องอยู่กับเขาด้วยความที่เห็นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงทำงานได้จริงคนของเราเนี่ย เราส่งไปทำงานนั่นหมายความว่าเขามีความพร้อมจริงๆไม่ได้คิดจะส่งเพราะความสงสารจิตเวชส่วนใหญ่ถ้ามาป่วยตอนโตอาชีพหลักๆส่วนใหญ่คือเป็นแม่บ้านเป็นคนสวนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ว่างๆก็แบบอย่างเงี้ยงานฝีมืออย่างเงี้ยค่ะ
เอองานฝีมือ
ทำงานฝีมือแต่ว่างานฝีมือเนี่ยต้องเป็นน้องที่ชอบจริงๆเพราะเขาต้องใช้สมาธิโรงเรียนก็เปิดใจมากขึ้นที่รับคนของเราเข้าไปไปเป็นแม่บ้านไปเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็ก
อืม ต้องค่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆทีนี้เรื่องของสิทธิพื้นฐานที่เขาจะได้รับในสังคม
ๆค่ะ
ควรจะต้องส่งเสริมด้านไหนบ้างครับอาจารย์
ตอนนี้สิทธิ์หนึ่งที่สมาคมกำลังจะผลักดันก็คือสิทธิ์เรื่องของการใช้สิทธิ์เรื่องของการกู้เงินมาประกอบอาชีพคือคนพิการทางจิตถ้าฟื้นฟูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าน้องที่สมาคมเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ไม่มีสิทธิ์ขอยืมเงินเอง
อืม อืม
ต้องให้ผู้ดูแล ผู้ดูแลไม่ใช่เป็นคนดูแลจริง แต่ว่าใช้สิทธิ์คนพิการมีชื่อหลังบัตรแล้วก็ไปลดหย่อนภาษี
อื
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คนพิการจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึงสิทธิ์ของตัวเองคือถ้าเราไม่ไม่ลองให้น้องมีโอกาสจริงๆก็เราก็จะไม่รู้ว่าน้องทำได้
ม อืมอืม
ค่ะ
แล้วสิทธิ์อย่างอื่นที่อาจารย์อยากจะเพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
กระทรวงศึกษาเนาะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาเรื่องหลักสูตรอย่าสอนแค่ทางกาย
อืม
ให้สอนทางจิตด้วยเพราะทางจิตตอนนี้มันมีผลกระทบตั้งแต่แบบเด็กเลยปลูกฝังถึงในสิ่งที่ดีเรื่องของอารมณ์พฤติกรรมและเรื่องของการใช้คำพูดเราเรียนรู้แต่เรื่องของทางกายแต่เรื่องของทางจิตเราไม่เคยสอนทุกวันนี้คนก็เลยเกิดมาคือสภาพเหมือนกายสมบูรณ์แต่ใจเราไม่สมบูรณ์
ครับ อืม
คือใจเราคิดแต่แค่แค่เข้าตัวเราไงแต่เราไม่คิดแบ่งปันคนอื่นมันทำให้สังคมเราอยู่ยาก ตอนนี้เรามีชมรมตะวันทอแสงนะคะซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของคนที่ป่วยทางจิตทั่วประเทศแล้วก็บริหารโดยน้องๆที่เป็นจิตเวชโดยตรงนะคะเมื่อก่อนทุกคนเป็นคนแบมือเพื่อรอรับความช่วยเหลือแต่ปัจจุบันเนี่ยสมาคมจะสอนให้น้องเนี่ยคว่ำมือคนคว่ำมือหมายถึงคนที่มีความพร้อมที่จะดึงเพื่อนๆที่เป็นผู้ป่วยเหมือนกันน่ะออกมาสู่สังคมให้มากขึ้นรวมทั้งสร้างความเข้าใจกับครอบครัวและที่สำคัญก็คือยอมรับว่าเราป่วยเพื่อเราจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็สู่กระบวนการของการฟื้นฟูและพัฒนามันก็จะเกิดอาชีพนะคะไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยให้อภัย
ครับ อืม
คือให้อภัยคนอื่นเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราเราทำยังไงก็ได้ให้เขารู้จักเรามากขึ้นเชื่อมั่นในตัวเราว่าอยู่กับเราแล้วเนี่ยเขาปลอดภัยเราก็ปลอดภัยสิทธิของความพิการเรามีโอกาสหายเราเป็นแค่ผู้ป่วยเหมือนเบาหวานความดันไขมันเลยค่ะมีโอกาสที่ไม่เป็นคนพิการแล้ว
ครับ
เราใช้ชีวิตปกติได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยอดทนแล้วก็ทำงานในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จในส่วนของคนที่อยู่ในสังคมก็คือถ้าอยากจะช่วยเหลือคนพิการทางจิตหรือคนพิการทุกประเภทอย่าบอกว่าอย่าช่วยเราเพราะความสงสารนะแต่ซื้อสินค้าเราแล้วเนี่ยช่วยแนะนำเราก็คือเหมือนติเพื่อก่อน้องจะได้มีกำลังใจ
อืม ก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะครับใครที่มีผู้ที่บกพร่องทางจิตอยู่ในบ้านในครอบครัวเปิดใจเนาะพามารักษาให้ถูกต้อง
ค่ะ
จะได้ไม่เป็นปัญหาสังคมแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ที่สำคัญคือมีโอกาสได้รับสิทธิต่างๆที่อาจารย์ได้เล่ามาเมื่อสักครู่นี้วันนี้เต็มอิ่มมากเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานผู้พิการบกพร่องทางจิตนะครับโดยอาจารย์นุจรีคล้ายสุวรรณซึ่งท่านก็ยังปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยวันนี้อาจารย์ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยอาจารย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
เรือนทิพย์จันทรศักดิ์ค่ะ ที่ปรึกษาสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย ตอนนี้สมาคมเนี่ยกำลังมุ่งในเรื่องของการขยายความรู้สู่เครือข่ายทั่วประเทศ เราอยากให้คนพิการเนี่ยได้เข้ามาสู่กระบวนการการดูแลและการใช้สิทธิ์ นะคะเขาจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในการทำงานนี่มันไม่ใช่ว่าใครลงมานั่งแล้วก็จะทำงานได้เขาก็ต้องผ่านการฝึกทักษะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำงาน ทักษะการอยู่ร่วมกัน ทักษะชีวิตทั้งหลาย พี่ทราบว่ามีการผลักดันเรื่องจ็อบโค้ชเขาก็จะช่วยตั้งแต่การหางาน
อืม
การเป็นที่ปรึกษา การเอาคนที่เหมาะกับงานมาแมทกัน อยากให้ท่านเปิดใจ รับคนพิการเข้าไปทดลองจ้างงาน อยากให้โอกาสค่ะว่า ให้เขาได้ก้าวไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี โดยมีท่านเป็นผู้จูงเขาขึ้นไป
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เพลินพิศด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้กับเรานะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยอาจารย์สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับอาจารย์
ชื่อนันทนารัตนากรค่ะ
ครับผมทราบว่าก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นที่ปรึกษาของสมาคมอาจารย์เคยเป็นพยาบาลมาก่อนที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงสิบเก้าปี
ถูกค่ะ
อาจารย์เล่าประสบการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อย
เราก็เรียนมาล่ะ
อืมอืม
ว่าวิธีการที่จะดูแลสังเกต มันต้องสังเกตเป็น
ครับ
สังเกตดูว่าเขาตอนนี้มีลักษณะยังไง แล้วก็ความระวังตัวของเรา สติต้องอยู่กับเราตลอดเวลา คนไข้มีมากมายนะคะ ที่อยู่โรงพยาบาลแล้วไม่แสดงอาการอะไรเลย แต่พอกลับไปบ้านเนี่ยจะเป็นอีกอาการหนึ่ง โรคทางจิตทางจิตใจเนี่ย บางโรคหายขาดได้ แต่ต้องกินยานาน ตัวเขาเองเขาต้องฝึกตัวเองด้วย ไม่ใช่ยาอย่างเดียว ยาช่วยได้ประมาณครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งคือตัวเขาต้องต้องปรับตัวเองด้วย
อืม
อย่างน้อยๆคือให้เขามีเพื่อน หรือว่ามีสังคม
เออ
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐนาอย่างสูงนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราได้ฟังกันด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อาจารย์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งท่านที่ทำงานอยู่ในสมาคมจริงๆซึ่งบุคคลท่านนี้เป็นแม่บ้านที่คลุกคลีกับผู้ที่บกพร่องทางจิตไปดูซิว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรในการเข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็ปัจจุบันได้ช่วยเหลืออะไรกับผู้บกพร่องทางจิตบ้างสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแล้วครับ
ชื่อพี่คุณทองบุญธรรมค่ะ เป็นตำแหน่งแม่บ้านของสมาคมค่ะ
พอเราหายแล้วเนี่ยครับพี่เราไปมองเจอคนที่เขายังอยู่ในกระบวนการรักษาอยู่เขายังไม่หายดีเราอยากจะแนะนำอะไรเขาเพิ่มเติมไหมครับพี่
ต้องไม่มีสภาวะที่มีความเครียด หรือถ้ามีก็แก้ไขโดยการที่ไปนั่งคุยกับคนที่เราไว้ใจ
อืม
คนที่มีประสบการณ์ คือพยายามอย่าให้อยู่คนเดียว เพราะโอกาสที่เขาจะดิ่งมีสูง เขาอาจจะทำร้ายตัวเองค่ะ เปิดใจนะคะ เปิดใจรับโอกาส เพราะเราสามารถที่จะหายดีได้ค่ะ
หวังว่าหลายๆท่านนะครับที่มีครอบครัวมีใครเป็นผู้ป่วยมารักษาจะได้หายดีแบบนี้นี่คือตัวอย่างที่ดีมากเลยขอบคุณพี่พี่คนทองด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเป็นกระเป๋าซึ่งเป็นงานฝีมือนะครับนี่คือเป็นการส่งเสริมให้กับผู้ที่บกพร่องทางจิตได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ใครนะครับที่อยากจะมาอุดหนุนสินค้าแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับส่วนครั้งต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรที่น่าสนใจติดตามได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนแล้วโชคดีมีความสุขสวัสดีนะครับ
กายสมบูรณ์แต่ใจเราไม่สมบูรณ์คือใจเราคิดแต่แค่แค่เข้าตัวเราไงแต่เราไม่คิดแบ่งปันคนอื่นมันทำให้สังคมเราอยู่ยาก